สวัสดีครับพบกับผมโชค กองเกวียนนะครับ สถานีคนรักสีเขียวนะครับ เช่นเคยครับวันนี้ ผมจะพามาดูป่าสักนะครับ ผมป่านี้นะครับ อายุ 32 ปีนะครับ ซึ่งปลูกในระยะ2x2 นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผมติดตามดูครับ ครับแล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ด้านในนี้ก็ จะพบป่าสักนะครับ ซึ่งนะครับอย่างที่ผมพูดไว้นะครับ ก็คือ ระยะเนี่ยการปลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถี่เลยนะครับผม ต้องบอกว่าถี่มากๆนะครับ เพราะว่า ระยะที่เขาปลูกเนี่ย2x2 นะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับก็ไม่แปลกใจครับที่ หลายๆท่านนะครับมอง ว่าต้นสักเนี่ยเป็นต้นไม้ที่โตช้านะครับ ดูครับขนาดนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ คือ 32 ปีเนี่ยคือ แน่นอนครับ ก็หลายๆคนที่คิดว่ามันโตช้าเนี่ยก็ อย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่า จุดประสงค์ครับของแต่ละท่านเนี่ยปลูกก็ แล้วแต่ความชอบนะครับ เพราะว่า บางท่านเนี่ยต้องการปริมาณนะครับ แต่ว่าไม่ต้องการคุณภาพนะไม่ต้องการที่จะ ให้มันต้นใหญ่อะไรเงี้ยก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ที่ผมมาให้ดูนี่ก็คือ ให้ดูนะครับว่า ถ้าเราอยากจะปลูกไม้สักนะครับ แล้วก็ ปลูก โดยที่เราได้ปริมาณต้นเยอะนะ แต่ว่าลำต้นเนี่ย ก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่า32 ปีเนี่ย นะครับ กับต้นขนาดเนี้ยนะครับเนี่ย นะครับ คุณพอใจหรือไม่นะครับ ก็ อันนี้อยู่ที่ความพอใจนะครับ อันนี้มันผมไม่ได้ชี้แนะนะครับว่า ควรที่จะปลูกห่างปลูกถี่นะ <laughs> แต่ว่าคลิปนี้ผมจะให้ดูว่า2x2 เนี่ยนะครับ คุณจะได้อะไรกับการปลูกป่านะครับผม นะครับ หลายๆคนก็บอกว่าปลูกถี่นะครับ ปลูกถี่ได้จำนวนเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็ ดูกันเองแล้วกันนะครับผมนะครับ ผมไม่ชี้แนะนะครับ เพราะว่ามันก็มี นะครับ บางคนเนี่ยที่ ปลูกที่ต้องการ ไม้ ให้เป็นต้นเล็กนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นต้นใหญ่นะ ก็มีนะผมก็เห็นคลิปหลายๆคลิปที่พี่ๆปลูกที่ต้องการที่จะ ไม่ต้องการให้มันเป็นต้นใหญ่อันนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ความชอบแล้วกันนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองนะครับวันนี้ผมมาชี้แนะนะครับก็ อยากจะให้เห็นป่านี้นะครับระยะเนี่ย2x2จริงๆนะครับเนี่ยอย่างที่ผมถ่ายนะครับ นี่อันนี้ด้านใน <laughs> ด้านในต้นขนาดนี้นะครับเพราะว่า หนึ่งเลยนะครับถ้าดูย้อนไปคลิปที่ผ่านมาของผมนะครับก็จะรู้ว่า มันเกิดจาก อะไรเอ่ย <laughs> เกิดจากการไม่ได้รับแสงแดดนะครับผม นะครับไม่ได้รับแสงแดดเพราะฉะนั้น นะครับ ก็ อย่างที่คาดหมายครับต้นไม้ที่ อยู่ในร่มแล้วก็เบียดเสียดกันเนี่ยหนึ่งก็จะได้ต้นตรงเอาตรงดีนะครับแต่ก็ เรียวเล็กนะครับ คือ ก็ต้องยอมรับนะครับ นะอย่างที่เห็นนะครับผม นะครับถ้าย้อนไปนะครับสำหรับคลิปที่ผมทำนะครับต้นไม้สัก5ปีเนี่ย ใหญ่กว่านี้ประมาณ3เท่านะ <laughs> ที่ผมปลูกนะครับที่ผมปลูกเนี่ย5ปีเนี่ยประมาณ3เท่าเลย3เท่าของ ต้นที่ผมจับอยู่ทุกวันเนี่ยที่ผมจับอยู่นะครับเนี่ย นะครับประมาณ 3-4 เท่าแล้วครับผมนะครับที่ผมปลูกไว้5ปีนะครับเพราะฉะนั้นต้นสักเนี่ยผมคิดว่า เป็นไม้ที่ไม่ใช่โตช้าอย่างที่หลายๆคนคิด นะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็ยังปลูกป่าอยู่ทุกวันนะครับวันเพิ่มวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ก็มีเพื่อนๆบ้านหลายๆคนนะครับว่าทำไมไม่หา ไม้ที่มันโตเร็ว นะอะไรเงี้ยครับหรือว่าใช้สอยเร็ว นะครับเพราะว่าบ้านนอกเราหรือว่า คนอีสานเรานะค่อนข้างที่จะชินหูชินตากับ เขาเรียกว่านายทุนหรือเปล่า <laughs> ที่มาปลูกทิ้งไว้นะครับแล้วก็ทำให้คนอีสานเนี่ยเข้าใจผิดว่า ไม้สักเนี่ยเป็นต้นไม้ที่โตช้า แต่จริงๆแล้วโตเร็วมาก นะครับต้องย้อนไปดูคลิปที่ผมทำไว้แรกๆนะครับผม อันนี้ด้านในนะด้านในเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับด้านนอก นะครับถ้าเราเริ่มขยับออกไปด้านนอกเนี่ย นะครับต้นไม้ที่มันโดนแสงได้รับแสงเต็มที่เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะปลูกป่าไม่ใช่เฉพาะไม้สักแล้วกันนะครับ จะเป็นไม้ หลากหลายชนิดนะครับไม้โบราณต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับปลูกเพื่อที่จะนะครับให้ลูกหลานเนี่ย นะครับได้ เห็นคุณค่านะครับของร่มไม้นะครับที่บรรพบุรุษปลูกไว้นะ <laughs> ช่วยกันนะครับผมนะครับ ตอนนี้ที่ผมถ่ายทำเนี่ยก็ เริ่มจะอยู่ ด้าน ใกล้ๆขอบทางแล้ว ก็จะไม่ถี่มากนะครับเพราะว่า จะเริ่มไม่ถี่มากแล้วนะครับขอบทางเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นลำต้นเนี่ยมันก็จะเริ่มขยายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ใกล้ขอบทางเนี่ยมันจะมีแสง นะเพราะฉะนั้นต้นไม้ก็จะได้รับแสงเต็มที่นะเพราะฉะนั้น สังเกตเห็นไหมครับต้นก็ค่อนข้างที่จะ เริ่มขยายขึ้นมาใหญ่นะ ก็แต่ก็ยังไม่ใหญ่เท่าที่ควรลองมาดูขอบทางแล้วกันนะใกล้ๆขอบทางไปเรื่อยๆเห็นไหมครับสังเกตนะครับต้นจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ชัดเจนเลยครับผมชัดเจนเลยครับว่า จะปลูกทีปลูกห่างเนี่ยอันเนี้ยคิดดูให้ดีแล้วกันนะครับว่าคุณต้องการ เนื้อไม้หรือว่าต้องการปริมาณนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยตอนเนี้ย เริ่มนะครับเริ่มเห็นแสงแล้วก็ค่อนข้างที่จะแต่ก็ปลูกถี่อยู่นะ ก็ถือว่าถี่อยู่นะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าถึงแม้เขาเห็นแสงก็จริง นะครับแต่ก็ถูกบดบังด้วย ต้นไม้รอบข้างเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูขอบทางจริงๆเลยแล้วกันนะครับ ว่า ต้นที่อยู่ขอบทางเนี่ยขอบทางจริงๆเนี่ยมันจะ ได้รับแสงเต็มๆแล้วมันจะ กับ32ปีเนี่ยมันจะ ต้นขนาดไหนนะครับป่านี้ก็ ใกล้ๆบ้านผมเองนะครับก็ สงวนลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่า เป็น ลิขสิทธิ์ของนะครับเจ้าของสวนนะครับเพราะฉะนั้น ขออนุญาตไม่ได้บอกพิกัดแล้วกันนะครับป่านี้นะครับผม นะครับอ่ะมาดูแล้วกันนะครับนี่ นะเห็นไหมครับ ต้นที่อยู่โดดๆเลย <laughs> ผมจะโอบให้ดูแล้วกันนะครับว่า ความใหญ่32ปีก็โอเคนะครับ อ่ะ นะครับแต่ก็ถือว่า เขาก็ยังไม่ได้ รับแสงเท่าที่ควรก็ได้ประมาณนี้นะครับผม นะครับ บางป่าที่ผมไปดูมานะครับเพียง10ปีเนี่ย12 13ปีเนี่ยโอ้โห ต้น1คนโอบได้เลยนะครับที่ได้รับแสงเต็มที่นะครับ มาดูต้นนี้แล้วกันเห็นไหมครับข้างทางนะ ในข้างทาง นะครับเห็นไหม อันนี้ได้แสงนะได้แสงเต็มที่แล้ว นะครับ ก็ตัดสินใจเอาครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะปลูกป่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าผสมผสานป่าเชิงเดี่ยวนะครับเนี่ยนะครับ อยากได้ต้นหนา ต้นอ้วนนะฮะจะปลูก จะถี่จะห่างกันดูคลิปนี้ ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า2 คูณ 2นะครับเนี่ย นะครับ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีต้นที่ตายไปแล้วนะครับ หรือว่าเขาตัดออกไปแล้วนะครับทำให้ นะครับ มันมีช่องว่างนะครับ ระหว่างแสงทำให้ต้นไม้ได้รับแสงพอสมควร นะครับ แต่ถ้าเข้าไปดูด้านในนะที่ ยังหลงเหลือการปลูกเป็นปกติก็คือ2 คูณ 2เนี่ยค่อนข้างจะถี่เลยครับผมนะครับอย่างที่ผมถ่ายทำนะครับ อันนี้ด้านนอกนะ มาดูต้นนี้นะฮะอยู่มุมเลย เรียกว่าอยู่มุมแปลงนี้นะครับผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใหญ่พอสมควรนะครับผมนะครับ30 กว่าปีนะครับผม ต้นสักนี่ก็ประมาณ20 ปีก็15 ปีนี่ก็ผมว่า ใช้งานได้แล้วนะครับผมนะครับ15 ปี 20 ปีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมออกไปดูแล้วกันต้นนี้นะครับ อยู่ติดทางเลยนะครับผม นะครับก็เรียกว่ามุมขอบที่นะครับผม โอ้โหต้นขนาดตัวเท่าผมเลยครับผม ผมนี่น้ำหนัก70 โลนะ <laughs> นี่ครับหนึ่งคน ตัวเท่าผมเลยครับเนี่ยแต่ต้นเท่าผมเลย ไม่ใช่ตัวเท่าผมนะครับ นะครับดูครับ ความใหญ่นะครับเนี่ยลองคิดดูแล้วกันนะครับ ถ้าเราปลูกนะครับ มี ไม้อื่นปลูกแซมนะครับ แล้วเราก็ตัด เว้นช่องว่างระหว่างต้นนะครับ ให้ เขาได้รับแสงเต็มที่นะครับต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ปลูกป่า2 คูณ 2ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเจอกันใหม่ครับ <laughs> โชคกองเกวียนสวัสดีครับ